แล้วหมู่เฮาหมู่ต้านตังหลาย ความสุขมันจะเกิดขึ้นตี้นี่ มีหยังเปิ้นว่าหื้อตาน อันดับแรกนี่หื้อตานกับใผ หื้อตานกับพระเจ้าของเฮาก่อน พระเจ้าของเฮาคือใผ ก็พระเจ้าของเฮาก็คืออี่ป้อกับอี่แม่ สองคน สองเฒ่า ญิงซ้ายจายขวา พระเจ้าของเฮาคือญิงซ้ายจายขวา บ้านหลังใดมีป้อมีแม่ บ้านหลังนั้นมีเตวบุตรกับเตวดา บ้านหลังใดมีก้าแม่ บ้านหลังนั้นเหลือก้าเตวดา บ้านหลังใดมีก้าป้อเหลือก้าเตวบุตร บ้านหลังใดขาดตึงป้อตึงแม่ เปิ้นฮ้องว่าขาดตึงเตวบุตรกับเตวดา อันญิงซ้ายจายขวาได้แก่ใผ แม่ญิงซ้ายป้อจายขวา เวลาเฮาแต่งงานแม่ญิงจะนั่งซ้าย ป้อจายจะนั่งขวา นั่นแหละญิงซ้ายจายขวา ญิงซ้ายจายขวาก็คือเตบุตรกับเตวดาตี้ป้ออี่แม่ อันหื้อตานกับป้อกับแม่นักๆ คนเฮาสมัยบ่าเดี่ยวบ่ค่อยหื้อตานกั๋น อันกิ๋นกิ๋นแอ่วแอ่วสารพัดทำได้ทั้งนั้น จะทำบุญสุนตานบางครั้งจ๋มจ๋นเดือดเดือด มันจะได้หยังขึ้นมา อันหมู่เฮาหมู่ต้านตังหลายว่าดีแต๊ เวลาเฮาตั้งอกตั้งใจ๋อะหยังมันก็ดี ถ้าเฮาบ่ตั้งอกตั้งใจ๋อะหยังมันตึงบ่ดีสักอย่างอะ อิจฉาเปิ้นว่า ริษยาเพราะเขาดีทนไม่ได้ ริษยาเพราะน้ำใจไม่เกื้อหนุน ริษยาเพราะอาฆาตขาดการุณ ริษยาเพราะขาดบุญทุนเมตตา ตุ๊ลุงนี่นะ อยู่ป่าเห้วเหมืองผ่ามา 16 ปี๋ ป่าจ๊านี่นะ อู้ในวัดหลวงพ่อศิลานี่เลย ตุ๊ลุงบ่มีศรัทธาแม้แต่คนเดียว ตะกี้ถามอาจ๋ารย์พระครูว่าบ้านเฮานี่มีศรัทธาประมาณ 500 หลังคาเฮือน ของตุ๊ลุงมีสักหลังคาอยู่ในป่าเห้ว อาศัยโยมขาจร ผ่านไปผ่านมาทำบุญสุนตานก็ได้ บ่ทำก็แล้วไป ไปไหนเอาบุญมาบอก เอาความดีมาบอก สิ่งตี้ตุ๊ลุงได้มาคือหยัง ความสุข ก็น้องพอเนี่ย บ่ใจ้ว่าอวดตั๋วนะ ก็ 65 ผ่อหน้าเนี่ย บางคนหนุ่มแต่ตุ๊ลุงแล้วเฒ่าก็มีลูก เฮาบ่ได้ว่าเขาใผ เฮาว่าคนเดียวเฮา อันน่ะ เฮาอยู่ป่าเห้วมา 16 ปี๋ อู้ต่อในวัดหลวงพ่อศิลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ข้าวสารซื้อ 1 เดือนนึ่งประมาณ 2 กระสอบ อาหารป๋านี่ประมาณ 6 กระสอบต่อเดือน แม่บ้านเดือน 7,000 ข้าวสารซื้อกิ๋น ปี้น้องตังหลายละอ่อนไปโฮงเฮียน ทุนก๋านศึกษาเฮาหาคนเดียวเฮาตังนั้น เงินมาจากไหน จากอี่แม่อี่ป้อเขาหื้อกิ๋น อันก๋านสร้างบุญเนี่ย แล้วเฮาเลยได้บุญนี่แม่ สระน้ำเฮากว้างมอกศาลานี่ แล้วยาวไปนี่ 150 เมตร 150 เมตร บ่ใจ้ใก้ๆ ในแม่ปุ้นนะ น้ำลึก10 กว่าเมตรป่านี่มันต้องอู้เป็นปันอู้เป็นหมื่นตัว นักแต่น้ำขังหน้าแล้งนี่ต้องสูบน้ำเข้าพี่น้องหัวแล้วสูบมางวดหนึ่งแล้วได้6 วันกว่าน้ำจะเต็มสระ งวดนี้จะสูบแหมพี่น้องเพราะน้ำมันแห้งหน้าแล้งหันก็มันได้บุญแล้วเขาก็เลยไปถือว่าเขาได้บุญเขาอายุปันนี้เขาเป็นอย่างเขาก็ดีใจแล้วท่าน เมื่อก่อนเขามีเงินทองกองล้นพ้นภูเขาจะซื้อเอาชีวิตไว้ก็ไร้ผลอันความตายหมายไว้ทั่วทุกคนติดสินบนเท่าไหร่มันก็ไม่คืนมันได้สักอย่าง บุญมีมาก็ไปเที่ยวประจักษ์ว่านะ
เปิ้นมีเงินเป็น20 ล้านบุญตุ
มันเป็นใหญ่
บดเดียวบัดสบาย
มันเป็นใหญ่อ่ะ
อยู่ห้องยาห้องพิเศษ
มันจะพิเศษมองใดถ้ามันอย่างเงี้ยเนี่ย หมอโหยหายหาหา หายหา โอ้ พี่น้องทั้งหลายบัดใจว่าอ่านว่าอีพี่น้องเขาเป็นอสมพี่น้องเขาเคยหันผีบ้าเมื่อยก่อ ไผ่หมู่อสมที่วัดความดันแต่เกียเคยเอาผีบ้าวัดความดันก่อ มันมี หมู่วัดความดันกับหมู่เนี่ยหมู่เครียดเนี่ย อันตาใจก็พอนี่นะพอคนในแง่ดีชีวีมีความสุข อันฮือพ่อฮือแม่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่พอพ่อพอแม่เหียป้าพ่อแม่ไปสร้างบุญสร้างกุศลใครจะยิบยื่นอย่างฮือพ่อฮือแม่ขัดใจทำตอนเป็นคนจะซื้อสิ้นก็ซื้อจะซื้อเตียวก็ซื้อเหีย จะซื้ออย่างเจ้าตังฮือพ่อฮือแม่ตอนเป็นคนฮือนักนัก บุญมีตายมาฮือเต้าใดประกบใจได้ไปแล้วอ่ะ แต่ยามเป็นคนต้องฮือพ่อฮือแม่ กรรมโบราณว่าปิตามารดาปามานอยู่ท้องเขาคลอดจากห้องในครรภ์ ขอหมู่พี่น้องเพื่อนพ้องเดียวกันจะไปตัดบันพ่อแม่สองเท่าจีนป่าอาหารข้าวหวานและข้าวเข้ามาปูจาตั้นไว้ตึงเงินตึงทองของกินของใจมันเอามอบเพื่อวันตาเพื่อมันมาแวะมาแวะมาเอวมาหามันเหลือได้กินยาปากนึ่งเนื้อเจ้าคนเฮาพอพ่อพอแม่ต้องพอแต่ พอตอนเป็นคนฮือนักนัก หยิบยื่นจังมันจะเป็นขี้เหล้าขี้ลักขี้จกจะเป็นปูนั้นย่านี้เมาเหล้านอนไปเลยอย่างใหญ่ก็จ้างเปิ้นก็คือผู้ฮื้อกำเนิดถ้าเฮามีขี้เหล้าคนนั้นเฮามีขี้ยาคนนั้นเฮามีย่านั้นปูนั้นย่านั้นแล้วจะมีหมู่เฮามานั่งนี่ได้กอ เฮามันนึกเฮาลืม บางพองใหญ่มาดาปอจะเท่าบ่หูบนกุลอ่อนน้อมถามเตะถามตีเป็นไม้เป็นค้อนพ่องยังถามเข็นข้าฟันแตงยังบักเกิดเมื่ออีปอกกับอีแม่ฮักละเหมือนแก้วเหมือนแสงหมดง่าหมดแดงบ่ฮือใดใกล้ ลูก7-8 คนพ่อแม่ทนเลี้ยงได้จนจะเลื่อนวัยใหญ่แล้วส่งไปศึกษาบ่เฮอกัดแก้วหนัดไปดื่มเหล้าเมาเบียร์เฮียนมานักล้ำเอาไปขว้างในเหียมีผัวมีเมียจ้างบักใครมาใกล้ เมื่อป้อแม่เจ็บเป๋นนะ หนาวเย็นเมื่อยไข้ ตึงบ่มาใจ๋แถมซ้ำ สมบัติหลักฐาน ไฮ่นาป่าตาง ลูกยังหวังได้คนเดียว น้ำต๋าป้อแม่ตก อกเปิ้นเป๋นเปลว บัดตี้อี่ป้อกับว่าอี่แม่คนเดียว ลูกยังเลี้ยงบ่ได้ เกิดไปเกิดมาเป๋นดีใค่ไห้ มันเป๋นกรรมอันใดเจ้นล้ำตี้ลูกตกจ๋น ป้อแม่ทนจ้วยก๊ำ เปิ้นมีแต่หื้ออภัย ความฮักอย่างนี้ละจะไปหาไหน สุดประเทศไทย หาไหนก็ตึงบ่ได้ หื้อป้อหื้อแม่เหีย อย่างเงี้ยเปิ้นมาส่งน้ำมาทำบุญ ปาป้อปาแม่มาเหีย อันปาเปื้อนปาฝูงมาได้ แต่ป้อแม่บ่เอามา มันเป๋นใดอะ ป้อแม่ตุ๊กข์ ผ้าครัวมีแต่งมีย้อง มีใก้จะต๋าย เอาผ้าครัวมาย้องหื้อ อย่า เนี่ยมาแต่งต๋อนเป๋นคน หื้อป้อหื้อแม่แต๊สุมาเต๊อะเน่อ ถ้ามีในนี่ขอโต้ษ บางคนป้อแม่เลี้ยงมาป้อยดีต๋ายจาก ปากห่อผ่อหน้า บางคนยังบ่ใค่ตั๊กป้อตั๊กแม่ตั๋วเก่า เป๋นอย่างอ่ะ จังเปิ้น จังเปิ้นเนี่ยอย่างป้อเฮาแม่เฮา เนี่ยเปิ้นว่า สร้างหื้อป้อหื้อแม่เหีย หื้อป้อแม่ได้กิ๋นได้ใจ๊เหีย เล็กๆ น้อยๆ บ่หายมาดี นะ ปิต๋ามารดาประมาณอยู่ต๊องแต๊ก่อนละ บ่าเดี่ยวนี้ลองกึ๊ดใจ๋ละอ่อนเดียวมันสนใจ๋ สนใจ๋อย่างเดียวอะเนาะ อี่แม่มีตังก่อ อี่ป้อมีตังก่ออะเนาะ อี่ป้ออี่แม่เขานั่งตี้นี่ บางทีเปิ้นจวนไปไหนนะ บางคนมีฐานะรวยนั่งในเนี่ย แต่บ่ได้ไปไหน กุมกับกาดตุ้งเสลี่ยมเนี่ย กับตังหลังวัดนี่ เป๋นยังได้ไปอะ
ลูกหลายไปไหนบ่ได้ ก่ำลังฮ่ำก่ำลังเฮียน
พอลูกเฮียนจบแล้ว แม่มีลูกกี่คนนะ สี่ จบละ
จบหมดละ
ทำงานละ
เป๋นทหาร เป๋นตำรวจ ทำงานธนาคาร เป๋นพยาบาล
แล้วอี่ป้อกับอี่แม่อะ
ตุ๊กเหมือนเดิม
ภูมิใจ๋ มันเป๋นใยอะ
ก็เขาไปเอาลูกเอาผัวลูกเมีย ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างไป
ก็นั่นน่ะ เรื่องกึ๊ดใจ๋ หาความสุขใส่ตั๋วหื้อนักๆ แม่นก่อ อันคนเฮาอยู่ไหนไปอิจฉาเปิ้น ตุ๊ลุงนี่นะ บ่ใจ้อวดตั๋ว ตุ๊ลุงอยู่วัดเมื่อปี๋ 07 แล้วนะ เป๋นเณร 510 นะ บอกหื้อฟังนี่ แม่เฮานี่ เป๋นเณร 510 นะ เป๋นตุ๊เจ้าเมื่อ 2522 จ๋นเถิงวันเนี่ย หัวปองออกกำว่าพระครูยังบ่ได้เป๋น เป๋นตุ๊บ่ดาย บ่ดาย เฮาตะโล ตุ๊เจ้าบ่าเดี่ยวหนุ่มแล้วเฮา ได้เป๋นพระครู ได้เป๋นเจ้าคณะตำบล ได้เป๋นเลขา ปี้น้อง ได้เป๋นอันเจ้าคณะอำเภอ อย่า ได้เป๋นเบาหวาน อย่า เขาเป๋นหมดโลก <laughs> เฮาตุ้มเป็น <laughs> บ่ได้ว่าเฮาเปิ้นบ่ได้หมายถึงปี เปิ้นอู้ทั่วไป ผมจะเอ่ยนามหรอกเนาะ เนี่ยหมู่เฮาหมู่ท่านทั้งหลายว่าดีแต่ตุ๊ลุงอยู่ไปเหี่ยวมาก็ม่วนอกม่วนใจเจ้ามันเตอะอีแม่นึกถึงนะอีแม่เขาเคยไปตังเจียงใหม่ไผ่เคยไปโรงพยาบาลนครพิงค์นครพิงค์คือโฮงยาป่าแงะ ถ้าอีแม่เขาเลี้ยวไปที่ฮั่นนะมันจะมีวัดอยู่วัดนะเป็นวัดอันดับแรกที่เริ่มต้นชีวิตของตุ๊เจ้าตัวนี้เมื่อ7 ขวบ ข้างโฮงยาป่าแงะสมัยก่อนมันมีโฮงยาตู้อยู่ฮั่นมาตลอดพี่น้องทั้งหลายเนี่ยคนเฮาเวลาเนี่ยอย่างเงี้ยแต่สร้างบุญกุศล เปิ้นทำบุญเฮาต้องแข่งกับเปิ้นนะ เปิ้นมีน้อยก็เฮามีเท่าใดก็ทำไปตามหน้าบุญกุศลจะไปแข่งกับเปิ้นแข่งเหือแข่งแปรมันแข่งได้บุญว่ามาวาสนาส่งไปได้อย่างไรอ๋อลองคิด ถ้าถามว่าตุ๊ลุงใครเป็นกับพระครูเขาใครเป็นแต่เปิ้นบ่เฮ้อ บ่เฮ้อก็บ่เป็นเนาะอย่า เพราะหมู่พระครูนี่เขาจังเป็นเบาหวานตัวมันไปกู้กันเขาอยาก เขาไม่ได้ว่าเขาผาย เขาไม่ได้ว่าเขาผาย เนาะ แล้วคนเขาเกิดพิจารณาอยู่ที่ไหนก็จ้างอยู่เปิ้นเสียดายไปเพื่อนนะแน่ตุลุงว่าเมื่อตามีสองแก่นเวลาพอคนในแง่ดีมีความสุขก็ แต่ถ้าพอคนในแง่บดีเขามีแต่ความทุกข์ บางคนอิจฉาเปิ้นนะขอสุมาเตอะ ผิดศีลข้อสี่ ปิยวาจาเล่าขวัญกันได้สักอย่าง พี่น้องเล่าขวัญไผเล่าขวัญหมู่เดียวกันนะอย่างว่านั่นนะตัวเองมาทำ ตัวเองมาทำตุ๊ลุงเป็นคนวันนั้นมีอยู่วันหนึ่งตุ๊ลุงไปเต้นงานศพอีแม่คนหนึ่งนั่งสองหน้าอย่างนี้แม่ไหว้ศพละกา
เออไว้ละ
อีแม่ว่ายาย
ว่ายายก็ว่า
โห ไปว่ายายก็ว่ายาย
กรรมเปิ้นมีอย่าตุ
มีไหน
เขียนติดฮั่นโล
เขียนว่ายอ
บ่ฮู้อ่านหนังสือบ่ออก
อ้าว แล้วอีแม่อ่านหนังสือบอกอีแม่ว่ายายอ่ะ
จุติจุตังกะละมังจุติ ถูกกตุ
ถูกกะละมังฮะกะ มันว่าไปเลย คนเขาฟังเปิ้นพ้องเสียมบักคมใส่ด้ามหนักๆความหูบันนักต้องมันท่องมันถาม เฮาก็บ่ใช่ว่าเก่งมาจากไหนเฮาก็ลูกตาสีตาสาคนทุกคนยากอีแม่ แต่ก่อนนี่แม่เขาสังเกตก็หมู่ที่บวชเมินๆเนี่ยส่วนมากแล้วนะเขาจะไล่อยู่วัดลูกไผ่ลูกคนตุก ไผ่บันไล่ลูกคนรวยไปอยู่วัดละย่อมพอเขาเอาหมามาปล่อยวัดฮะ โหแต่กะหมาก็หมาแม่ไก่ก็ไก่ปีกปิ้น หมูก็หมูห้าเล็บ อยู่บ้าน
กูฝันบัดดี
ลุกมานึ่งข้าวแดง
กูจะไปตานตุ
เอาเคาะไปฮื้อตุ แล้วฮื้อตุฮับเคาะ ของบดีไล่ไปวัดแต่รู้ลองเกิดพอหุ่นดีเตอะ ละอ่อนบดีก็ไล่ไปวัด ตุ๊ปี้ก็บวชมาน้อยๆแล้วอย่างนะถ้าอย่างเดียวกันนะ โอ้แต่รู้อีแม่เคยสังเกตก่อนลูกคนตุกอ่ะ พ่อแม่ตุกๆเนี่ยเขาได้ร้อย
ไอเนี่ยยังวอกยังไปอยู่วัดใช่ปะ ยังวอกไปเขาบอกน้ำลายก็ตีนตั้งยังวอก
เขาก็ให้ยังวอกนะ บัดเดียวก็นั่งฟังวอกนะ ของบดีไล่ไปวัดอีแม่ลองกึดนะคนเฮาเนี่ยอย่างก็จ้างเถอะ เฮาก็อยู่วัดของเฮามาเจ้ามันสร้างบุญบารมีไปพ่อก็ตายแม่ก็ตายละเจ้ามัน ก็ไปเกิดอย่างมันนักไปที่ไหนเอาอีพ่ออีแม่เขาเนี่ยเป็นพี่เป็นน้องเป็นหมู่เดียวเสียเพื่อนเป็นครูบาอาจารย์ม่วนอกม่วนใจ อันคนที่มันจะเล่าขวัญมันถึงเล่าอย่างว่านั่นนะจะไปสนใจยามเมื่อเป็นดีเหมือนมีก้านะเหมือนมีก้าฆ่าคนเดียวเวลาตกถอยจ้าไผ่จ้างบันแลเหลวพี่น้องเครือเดียวไก่เป็นเพื่อนบ้านยามตุกมีไผ่ตัวยามรวยตัวยก้นกันเป็นปุกไว้ ไปทางใดมีก้าปี้ก้าน้อง อันคนเฮาไปแล้วมาหายเนี่ยพอพ่อแม่ไปเล่าขวัญกันบางคนเอาพ่อแม่ตัวไปเล่าให้คนอื่นฟัง เล่าเนี่ยอย่างผู้บางเกิดเก้า ได้อย่างขึ้นมาลองกึดใจให้ดีเฮาม่วนใจกะเอาพ่อแม่ตัวเก่าไปเล่าอ่ะฮะ เปิ้นเล่าพ่อแม่เฮายังไม่ชอบแล้วเฮาเนี่ยเอาไปเล่าอ่ะมันแบบดีเดี๋ยวนี้บาปกรรมมีแต่ตุลุงนี่นะพ่อแม่ตุลุงตาย แม่ตุลุงนี่ตายกับมูลีนะอีแม่อีพ่อสูบมูลีจนตายนะอีแม่แม่นวลศรี แม่งก็แม่บัวจันทร์ ไปนอนศรีที่ไหน <laughs> ไปไล่แต่ตู้นี่ตา เขาก็ยังนิมนต์มันอยู่นะเขาก็บอกเข้าใจ วันที่ 1ไปนี่ปุ่นจะไปสุราษฎร์ธานีปุ่นอีแม่บอกให้ฟัง เขานิมนต์เขาไปสุราษฎร์ธานีปุ่นนะตั้งใต้ปุ่นปักใต้ปุ่น แล้วกำก่อนเขาจะนิมนต์เขาไปสามชายแดนภาคใต้เขาบอกไปเขาว่าถ้าจะนิมนต์ไปสามชายแดนภาคใต้นะไปเอาทุกเจ้าวัดทุ่งศิลาปุ่นทวายอย่าง เขาไป <laughs> อ่ะอีพ่ออีแม่เขาบางคนว่าแต่ก็เจ้ามันเตอะอันเรื่องเล่าขวัญนนี่นะพี่น้องอ่ะอีป้อเขาตายกับเราเป็นอัมพาตเขาอู้ในวัดนี่นะเป็นอัมพาตได้ 6-7 ปี ตายกับเราอีป้อนี่ อีแม่นี่ตายกับมูลีอีแม่ตายนี่ปี 03มีลูก8 คนเล่าให้ฟัง แล้วเขาบอกฮือปี้ฮือน้องเขาบอกว่ามันต้องว่าอย่างฮืออีป้ออีแม่เนอเขาเป็นคนสุดท้องเนาะเขาก็บอกว่ามันต้องว่าอย่างฮืออี